วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้ไปตีกลองให้กับศิลปินคนหนึ่งผมชอบเขามากๆแบบผมติดตามเขามาหลายปีมากแล้วนะครับนั่นก็คือพี่ส้มนะครับหรือว่า Zom Marie นั่นเอง ขอบคุณที่ชวนมานะครับ
ขอบคุณที่มาด้วย สวัสดี Monster Music Festival ค่ะ
งานที่ผมได้ไปเล่นน่ะมันคืองาน Monster Music Festival นะครับเป็นงานที่ใหญ่มากสำหรับการไปเล่นครั้งแรกนะครับตอนนั้นงาน confirm ประมาณวันพุธหรือวันอังคารเนี่ยแหละครับ แล้วก็วันเสาร์ต้องไปเล่นเลยแล้วมีโอกาสซ้อมแค่ครั้งเดียว ก็บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆแบบโหขนาดขึ้นไปบนเวทีแล้วยังมือสั่นเลยอะคือว่าแบบ มันตื่นเต้นอะมันได้ไปได้ไปเล่นแล้วครั้งแรกเป็นงานใหญ่ขนาดนั้นก็กลัวว่ามันจะแบบ ล่มมากเลยกลัวว่าทุกอย่างมันจะมันจะพังอะเพราะแบบ ถ้าเกิดว่าเราเล่นผิดแล้วโชว์เขาพังเพราะเรานี่คือแบบโอ้โหมัน มันก็เครียดอยู่นะ
รู้ดีแล้วไหมอะ Don't wanna waste my time รู้ดีแล้วไหมอะ
สุดท้ายทางพี่ส้มหรือว่าทีมงานอะไรเงี้ยเขาก็โอเคซึ่งผมก็โอ้โห รู้สึก ขอบคุณตัวเองมากๆที่ทำได้อะไรอย่างงี้นะครับตอนแรกอ่ะผมซ้อมแล้วผมก็ยังมีตีผิดเยอะอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมาได้เนี่ยคือพี่เต้ยซึ่งเป็นมือซาวเลยครับตอนที่เรา sound check เนี่ยผมประหม่ามากผมแบบมือสั่นอ่ะคือแบบ มันเล่นครั้งแรกแล้วเวทีใหญ่เลยผมกลัวไปหมดเลยคือทุกอย่างแบบ ผมผมตื่นเต้นมากด้วยตอนนั้นจริงๆแล้วแล้วพอผมตีเสียงที่มันตีออกมามันก็แสดงออกมาเลยว่าผมไม่มั่นใจในการตี ทำให้น้ำหนักหรืออะไรเนี่ยมันก็ยังออกมาได้ไม่เต็มที่
นี่เราตีน้ำหนักจริงเลยปะ
ใช่ครับ
ตีสามไปเรื่อยก่อนขอแค่สามอย่างเดียว
และพี่เขาก็มาบอกว่าเออตอนที่เราคนมาแทนอะยังไงมาเล่นผิดอยู่แล้วทุกคนเข้าใจไม่เป็นไรหรอก แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้ทำได้คือเราเล่นแบบมั่นใจไปเลยแต่ถ้าเราทั้งไม่มั่นใจแล้วเราก็ยังกลัวตีผิดเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป๋ไปหมดมันจะไม่มีอะไรดีสักอย่างทำให้เหมือนผมแบบมันไม่เป็นไรหรอกเราเต็มที่เลยเราสนุกกับมันแล้วผมก็ เข้าไปในห้องน้ำ <laughs> ก่อนขึ้นโชว์นะครับ แล้วผมก็ฟังเป็น meditation ของ Kenny Werner ที่เกี่ยวกับเรื่องแบบการเล่นแบบเป็นแบบ effortless mastery เป็นหนังสือที่ผมชอบอ่านมาก เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่ามันช่วยในการเล่นดนตรียังไงบ้าง เอาง่ายๆคือพยายามในในหูฟังเนี่ยเขาก็จะแบบบอกให้เราแบบไม่ต้องยึดติดกับการเล่นแบบให้เราผ่อนคลายหายใจเข้าหายใจออกแบบเฮ้ยค่อนข้างผ่อนคลายทำ meditate ก่อนเล่น ซึ่งมันช่วยมากเลยนะพอผมขึ้นไปอ่ะ จากตอนแรกที่ผมตื่นเต้นมากๆ แต่พอโชว์เริ่มแล้วอ่ะผมแบบผมไม่คิดพยายามไม่คิดเลยเลย แล้วผมสนุกไปกับเพลง ผมมองพี่ส้ม ผมมองโน้ต ผมมองคนดู ผมมองเพื่อนในวง แล้วผมก็ ปล่อยให้ร่างกายมันขยับไปเองอ่ะ
ใครร้องเพลงนี้ได้ฝากช่วยกันร้องตามดังๆนะจ๊ะ
การที่เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าไปเล่นงานอะไรแบบนี้ได้เนี่ย แล้วเราเป็นมือกลองเราควรทำอะไรเป็นบ้าง ก็อย่างแรกนะครับที่ผมว่าเราควรทำเป็นก็คือเราต้องเป็นคนที่ฝึกแกะเพลงบ่อยๆ หรือว่าเราต้องสามารถแกะเพลงในระยะเวลาสั้นๆได้ การเล่นของเราเนี่ยมันต้องเล่นเพื่อให้นักดนตรีหรือว่าศิลปินเนี่ยสามารถร้องเพลงออกมาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เราเล่นเหมือนกับแผ่น หรือว่าเราเล่นเหมือนกับที่เขา arrange มาให้มากที่สุด เพื่อที่โชว์มันจะได้ออกมา flow อะไรเงี้ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าฮิตแล้วก็จะมี metronome ที่เราต้องฟังในหู มี Data ที่เราต้องเล่นนะครับ ฮิตคืออะไร ฮิตคือเสียงนี้ เวลาที่เห็นมือกลองโซโล่แล้วเขาลงฮิตอะไรเงี้ย เราก็ต้องเล่นตรงนี้ให้ได้
ใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหม มานั่งมา
สาเหตุที่ผมได้ไปเล่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที เจ มากๆเลย ถ้าทุกคนรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับ ที เจ เป็นแชมป์ Overdrive ปีล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่น่ารักมากๆของผมคนหนึ่งเลย เคยทำคลิปด้วยกันอยู่ เป็นคลิปเก่าๆก็ไปหาดูก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนลูกส่งเพลงพี่ส้ม หรือว่าเป็นคลิปเล่าประสบการณ์ Overdrive ในปีที่ห้านะครับก็เหตุผลที่ผมได้ไปเล่นเนี่ยเป็นเพราะ ที เจ ไม่ว่างนะครับ แล้ว ที เจ ต้องการหาคนไปแทน จะบอกเลยว่า ที เจ เนี่ยเป็นคนที่ตีกลองได้แบบโอ้โห ถ้าให้ตีเหมือนนี่น่าจะต้องแกะหลายเดือนอยู่อะคือแบบ มีความยากในระดับหนึ่งที่ผมอาจจะตีไม่ได้ในบางลูกแบบเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่ผมทำในงานนี้ก็คือผมโทรไปหา music director ของพี่ส้มก่อน นั่นก็คือลูกพี่นั่นเอง ลูกพี่ก็เป็นเพื่อนของผมเหมือนกัน ซึ่งเป็น music director ให้กับบัส Zom Marie แล้วก็ทำหลายๆคอนเสิร์ต เคย arrange เพลงให้นนทนนท์แบบโหเยอะมากสามารถไปติดตามเขาได้เลยนะครับ ไอ จี เขาก็จะขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี เขาให้ เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งที่แบบเล่นได้หลายเครื่องมากเลย แล้วผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยเออควรเล่นยังไงดีกับโชว์นี้ ซึ่งจริงๆแล้วลูกพี่บอกว่าไม่อยากให้กลองมันเด็ดมาก อยากให้คีย์บอร์ดร้องเด็ดมากกว่า แล้วกลองคือเราเล่นเพื่อ support band แบบไม่ต้องเล่นให้มันซับซ้อนมาก เล่นให้เป็นตัวเอง เนี่ยแหละประโยคที่ผมว่า ลูกพี่ทำให้ผมแบบสบายใจขึ้น คือเขาบอกให้ผมไม่ต้องพยายามเล่นให้เหมือนทีเจผมแค่เล่นในแบบของผมเอง แล้วมีความเป็นตัวตนของผมและมั่นใจในสิ่งที่เล่น ซึ่งผมก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ จริงมันสามารถไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ผมมองว่าการที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เราเป๊ะและเป็นมืออาชีพมากขึ้น นั่นก็คือการที่เราจดโน้ตแล้วเราอ่านโน้ตได้
สำหรับใครที่กำลังมีปัญหานะครับ แกะเพลงช้า แกะเพลงไม่ทัน จำเพลงไม่ได้ ผมจะมีคอร์สออนไลน์พิเศษนะครับ เป็นคอร์สสอนว่าทำยังไงเราถึงจะเป็น backup ให้กับศิลปินทำยังไงเราถึงจะเป็นมือกลอง backup ได้นะครับ ก็ในคอร์สนี้เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วย เราจะฝึกอ่านโน้ตยังไงเริ่มต้นจากสมมติถ้าเราอ่านโน้ตไม่เป็นเลย เราฟังเพลงหนึ่งมาเนี่ยเราจะจดโน้ตยังไงให้มันได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถอ่านได้ แล้วเวลาที่ไปเล่นจริงเนี่ยเราก็ไม่ต้องจำทั้งหมด เราก็สามารถดูโน้ตแล้วก็เล่นได้นะครับ ว่าเป็นวิธีทำยังไงก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ add ไลน์ Anon Preeya Drum ได้เลยนะครับ ผมจะคอยส่งข่าวสาร แล้วก็เมื่อคอร์สออกแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยครับ แล้วก็จะมีส่วนลดให้สำหรับคนที่ซื้อคอร์สเป็นคนแรกๆด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ ไว้ดูคลิปต่อ
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมเป็นมือกลองผมฟังแล้วผมจำเพลงได้ผมไม่ต้องเขียนโน้ตหรอกถูกครับผมมองว่าการเล่นแล้วไม่มีโน้ตเนี่ยจริงๆมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะเราไม่ต้องไปพะวงกับโน้ตเราสามารถเฮ้ยเล่นออกมาจาก muscle memory หรือเล่นจากความจำเราได้เลย แต่ในกรณีที่อ่ะผมต้องไปเล่นวันเสาร์นี้ผมมีเวลาแกะสองวันแล้วต้องเล่นสิบเพลงอะไรเงี้ยแล้วสิบเพลงนั้นเป็นเพลงที่แบบมันไม่ได้ง่ายด้วยมันมีฮิตมีคิวมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่าเพลงทั่วไป มันทำให้ผมต้องจดโน้ต
ก็สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คืออย่างแรกเราต้องมี audio interface ก่อนสำหรับใครที่จะต้องการเล่น backup นะครับหรือว่าเล่นกับเพลงที่มี Data เพราะว่าเราต้องมี audio interface ในการที่เราจะเปิด data track ออกมา ซึ่งส่วนใหญ่ที่จะเปิด track เนี่ยก็ต้องเป็น สี่ in สี่ out อะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะเปิดเป็น stereo แล้วก็อาจจะมี line nom มีอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เอาไป เพราะว่าทางทีมพี่ส้มเนี่ยเขาก็มีให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มือกลองต้องเตรียมไปเองนั่นก็คือ receiver หรือว่าเป็น sub mix ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเลือกที่จะใช้ sub mix เพราะว่ามันสามารถ edit แล้วก็ทำอะไรได้มากกว่าที่เป็นตัว receive นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือต้องหาที่วาง ถ้ามันเป็น receive เหมือนพวก พี ทู อะไรเงี้ย มันจะสามารถเฮ้ยเหน็บที่เอวแล้วก็ฟังเสียงได้เลยครับ in-ear จริงๆหูฟังก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญนะครับ แต่ผมอยากแนะนำว่าจริงๆไม่ต้องซื้อแพงมากก็ได้ เดี๋ยวนี้มันมีหลายรุ่นที่มันค่อนข้างประหยัด แล้วก็ใช้เสียงดีอยู่ก็ลองหาหาดูได้นะครับแบบที่ผมใช้ก็เป็นของ Sennheiser นะครับ ไอ อี สองร้อย ก็เสียง clean มากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ โอเคมาถึงเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ set up กลอง วิธี set up กลองเนี่ยผมอยากแนะนำให้ทุกคน set up ยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกสบายมากที่สุดเวลาที่เราเล่นนะครับ คือเราหลับตาตีอ่ะแล้วเรารู้ว่าทุกอย่างอยู่ตรงไหน
อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากๆ ถ้าอยากจะ เล่นดนตรี backup ให้ได้เนี่ยคือต้องมี connection ที่ดีครับ สามารถทำงานด้วยง่ายเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการที่มีฝีมือเก่งนะ สมมติคุณเก่งมากแต่คุณมีอีโก้สูง คุณไม่ฟังคนอื่น คุณไม่พร้อมที่จะพัฒนาต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ผมบอกเลยว่าการจะหางานในวงการเนี้ยหรือว่าการที่จะมีคนจ้างเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากมากเหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องเอาตัวเองออกมาจาก comfort zone เช่น เราโพสต์คลิปใน YouTube เราทำ ไอ จี เราเอาคลิปที่เราเล่นเนี่ยออกมาให้คนเห็นนะครับ ว่าเฮ้ยเราสามารถตีแบบนี้ได้นะเราทำแบบนี้ได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยที่มีโอกาสมา ถ้าเราทำตัวให้เราพร้อมเสมอ เราก็จะสามารถเล่นงานนั้นออกมาได้ โอเค ตอนนี้ผมก็พูดมานานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่ พี โอ วี เลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะ พี โอ วี ผมก็อาจจะถ่ายออกมานานหน่อย ก็อาจจะให้เห็นไม่ครบทุกเพลง อาจจะเห็นแบบหลายๆโชว์ หลายๆเพลงว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันครับ
โอเค ก็นี่จะเป็นคลิป reaction นะครับ ที่ผมจะมานั่งเปิดคลิปข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันมีท่อนไหนอะไรยังไงบ้างที่น่าสนใจนะครับ เริ่มจากท่อนแรกเลย อันนี้ก็เป็นท่อน intro เปิด
สวัสดี Monster Music Festival
ซึ่งมีในคลิปเมื่อกี้ไปแล้วก็ท่อนก่อนหน้านี้ครับ ก็ในท่อน intro ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่ผมพยายามจะ
รู้ได้แล้วไหมอะ
เล่นก็คือเล่นให้มันง่ายที่สุด เพื่อที่มันจะไม่ ล่มนะครับ
Don't wanna waste my time.
แล้วก็ พยายามส่งลูกส่งอย่างที่สังเกตดูเนี่ย จะไม่ค่อยมีพวก
รู้
หก พยางค์หรือว่า thirty second note เข้าไป สาม ชั้น เพราะว่าเอ่อผมต้องการให้มันง่าย แล้วก็ไม่ให้มันฟังยากมากนะครับ บวกกับว่าผมยังอาจจะถ้าตีแบบนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสล่มได้ก็เลยพยายามตีเป็น sixteen note ให้มันลงง่ายๆ แล้วก็ฟังง่ายไว้ก่อนนะครับ
ดีแล้วไหมอะมองเธอมาทั้งวันทุกเช้าเย็นไม่รู้ว่าเธอเห็นบางอย่าง
อ่าแล้วก็เพลงแรก ที่ผมเล่นนะครับ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยกระเดื่องกับเบสผมจะพยายามให้มัน
ก็เพราะเธอมาทำน่ารักให้ใจฉันสั่นทุกครั้งเลยพลาดใจ
เข้ากันหรือว่า lock in กันตลอดก็คือ
พยายามเหลือเกินที่จะบอก ยิ้มที่ส่งไปใครๆก็ดูออกว่าคนมันมีใจแค่ไหน
เบสเล่นอะไรกระเดื่องก็จะพยายามเล่นตามนะครับ
แล้วเวลาที่แก้มฉันแดงเวลาที่อยู่ใกล้เธอมันแสดงว่าฉันสนใจเธออยู่
อ่าอย่างท่อนเมื่อกี้ตึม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 ก็คือกระเดื่องกับเบสก็เล่นตามกันเลย
แต่ดูก็รู้เธอคิดไม่ออก
ตึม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 
ขนาดนี้ก็รู้ดีแล้วไหม อยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ Don't wanna waste my time แค่อยากให้เธอช่วยหันมาหน่อย
พยายามเล่นให้ feel มันเด้งๆไว้นะครับ ซึ่ง แนวพวกเนี้ย สัดส่วนข้างในอ่ะมันจะมีความเป็น triplet หรือว่าสามพยางค์อยู่นะครับ
ก็รู้ดีแล้วไหม อยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ Don't wanna waste
มีความ สวิงของ groove groove มันจะไม่แบบ
my time แค่อยากให้เธอช่วยหันมาสิบทุกความในใจ
straight ตรงๆขนาดนั้น
ว่าชอบเธอมากว่าห่วงเธอมากอยากจะรู้ใจเธอมาก แต่ความเป็นจริงก็ได้แต่เก็บเอาไว้ข้างใน
อ่าเรามาดูลูกส่งเมื่อกี้กันดีกว่าที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งลูกส่งเมื่อกี้สิ่งที่ผมตีคือผมตีมันเป็นหกพยางค์นะครับ ลองดูอีกทีมีใครพอสามารถแกะได้ไหมว่ามันคือลูกอะไร
แต่ความเป็นจริงอยากจะรู้ใจเธอมาก แต่ความเป็นจริงก็ได้แต่เก็บเอาไว้ข้างใน สุดท้ายถ้ามันไม่มีวิธี
โอเค ถ้า break down ลูกส่งเมื่อกี้ง่ายเลยเนี่ย สิ่งที่ผมเล่นเนี่ยคือขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย หรือว่า six stroke roll นะครับ อันนี้คือลูกแรกที่ผมเล่น เสร็จปุ๊บผมเล่นต่อด้วยลูกอีกลูกหนึ่งที่ผมชอบใช้มากๆเลยนั่นก็คือขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายคลิก ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็น สิบสอง ตัว หลังจากนั้นผมก็พยายามจะฮิตให้มันตรงอ่ะลองลองเปิดดูอีกที
รู้ใจเธอมากแต่ความเป็นจริงก็ได้แต่เก็บเอาไว้ข้างใน
ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาแล้วก็คลิกขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายคลิก แล้วก็ flam นะครับ
ใจเธอมากแต่ความเป็นจริงก็ได้แต่เก็บเอาไว้ข้างในสุดท้ายถ้ามันไม่มีวิธี คงถึงเวลาสักทีต้องพูดขนาดนี้ก็รู้ดีแล้วไหมฉันอยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ Don't wanna waste my time แค่อยากให้เธอช่วยหันมาหน่อย
อ่าแล้วก็ ท่อนต่อไปก็ไม่มีอะไรครับ เป็นฮิต ปามปาม อ่าหลังจากนี้ก็จะมีฮิตอีกรอบนะครับ
ก็รู้ดีแล้วไหม
ซึ่งถ้าเป็น ที เจ เล่นหรือว่าเวอร์ชันที่เล่นอะไรเงี้ยบางทีมันสามารถใส่เยอะกว่านี้ได้เยอะมากเลย แต่ว่าณตอนนั้นนะผมไม่ได้ใส่เพิ่ม เพราะว่านั่นแหละครับเวลาซ้อมน้อยแล้วก็ผมไม่กล้าเล่นอะไรเยอะด้วยกลัวว่ามันจะล่มนะ กับที่ถามลูกพี่ไปบอกว่าให้คีย์บอร์ดกับร้องเด่นผมก็เลยจัดให้ได้เลย เพราะว่าถ้าเล่นเยอะไม่น่าไหว
หันมาหน่อยก็รู้ดีแล้วไหมฉันอยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ Don't wanna waste my time แค่อยากให้เธอช่วยหันมาหน่อย
อ่านี้เป็น transition เข้าไปสู่เพลงที่สองนะครับ
Monster Music Fest ค่ะขอเสียงคนกำลังมีความรักหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมาก
อันนี้ก็เล่นฮิตให้มันตรงเฉยๆเลยไม่มีอะไรเลยครับ ปาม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 
โลกช่วยหยุดหมุนที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าหยุด
อ่าอันนี้ก็จะมีการตี side snare เป็น low low tune นะครับ
เอาไว้ใต้แสงดาว
เพื่อให้เสียงที่ได้เนี่ยมันมันแตกต่างกันเหมือนแต่ละท่อนอะไรอย่างนี้
ไม่ให้เธอได้ไปไหน เวลาที่ฉันมีกับเธอ
ลองสังเกตดู
มันน้อยไป
ก็คือ kick กับเบสก็คือล็อกกันเหมือนเดิม
รั้งเธอไว้ให้นานกว่านี้ได้
โอเค มันจะมีลูกหนึ่งที่ผมชอบตีบ่อยๆในหลายเพลงมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือลูกตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกที
ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็น
เป็นลูก hi-hat นะครับ เป็น crossover เอามือออกมาตี hi-hat ยกมาสองข้างใช่ป่ะ เราเอามือไขว้กัน แล้วก็หลายๆคนน่าจะตีได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าไม่เคยตีลูกนี้นะครับ วิธีมันไม่ได้ยากเลย แค่อย่างแรกเราต้องตี double stroke ให้เป็นก่อน เราต้องรู้วิธีการใช้ stroke ว่าตี double ทำยังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามือขวาเนี่ยตีขวาขวา แล้วเอามือซ้ายมาข้ามเป็นขวาขวาซ้าย ขวาขวาซ้าย ซึ่งเราสามารถทำเป็น สิบหก โน้ตหรือว่าเป็น triplet ได้ทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพลงที่เราตีเนี่ยมันเป็นเพลงแบบไหนแล้วเราควรใช้แบบไหนต้องเลือกตามสถานการณ์นะครับ แต่ในสถานการณ์ในเพลงนี้เนี่ยมันเป็น triplet feel ผมก็เลยเลือกที่จะตีเป็น triplet นะครับ เป็นขวาขวาซ้ายก็ลองสังเกตดูผมเอามาตีขึ้นมาบ่อยเลยครับ
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยเอาใจไปให้ใครเขาย่ำยี
อ่าอย่างตอนนี้ก็มี
เจ็บคราวนี้
อ่าท่อนนี้เป็นท่อนที่ผมเล่นผิดมาตลอดเลยยัน sound check แล้วเพิ่งมาเล่นถูกตอนโชว์นะครับจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกก็แทนที่เราจะลงหนึ่งลบลง e ก็คือ e
เจ็บคราวนี้จำจนตาย อุตส่าห์ให้ฉันคิดไปเอง
อ่าลูกที่ผมตีเมื่อกี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับเพลงที่เป็น หกแปด หรือว่าเพลงที่มี feel triplet อะไรเงี้ยเป็นลูก หก พยางค์ที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือ Double Paradiddle นะครับ Double Paradiddle คืออะไร Double Paradiddle คือเหมือนเราเล่น Paradiddle ปกติเลยขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับแต่เราเบิ้ลตัวหน้าเป็น สอง ทีเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซึ่งวิธีเล่นเนี่ยพอเราเอาไปตีที่กลองแล้วเนี่ยเราสามารถตีเหยียบกระเดื่องพร้อมกับมือขวาได้แบบนี้เลยครับ
เพียงแค่คิดไปเอง
อ่าอย่างอย่างท่อนนี้ผมก็ตีกระเดื่อง พร้อมกับมือขวานะครับ
ใครลองได้ช่วยกัน มาที่ดูใคร
อ่าผมก็จะลองเลื่อนๆไปนะครับ
มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกันนั้นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมเลยที่เธอ
อ่าอย่างท่อนนี้ผมผมชอบที่ลูกพี่อาเรนมากๆเลยแบบมันค่อยๆทะยานขึ้นไปอ่ะแล้วรู้สึกว่าโหมันแบบยิ่งใหญ่นะในในตอนที่เล่นนะครับก็ในท่อนนี้เนี่ยผมก็พยายามจะลงฮิตให้ตรงแล้วก็ ลูกที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นมือสี่เท้าสองสลับกับมือหนึ่งเท้าหนึ่งที่เล่นเป็นมือซ้ายนะครับ ก็เป็นลูกติดมือที่ผมชอบใช้ถนัดถนัดเลยก็คือเวลาที่ผมไปเล่นจริงเนี่ยอยากให้ทุกคนทำด้วยนะครับก็คือเวลาที่เราเล่นจริงอย่าไปพยายามเล่นลูกที่มันยากเพราะถ้าเราเล่นลูกที่มันยากหรือเรายังไม่สามารถเล่นได้แบบหลับตาเล่นยังไงก็ไม่พลาดเล่นร้อยครั้งก็ไม่พลาดเนี่ยมันมีโอกาสพลาดสูงแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเราแค่เอาสิ่งที่เราตีได้อยู่แล้วเราตีออกมาอย่างมั่นใจมันดีกว่าที่เราจะลองทำอะไรใหม่ๆตอนที่เราเล่นจริงนะครับ
ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
อ่า ก็คือ เป็นมือสี่เท้าสองสลับกับคลิกคลิกแฟลมแล้วก็คลิกขวาซ้ายนะครับ
กัน No ในแต่มองหาทางจากตรงนี้ที่ที่มีแค่ฉันนั้นและเธอมีอยู่ที่ข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบ
เพลงต่อไปนะชื่อเพลงตะลึงนะครับก็ลูกพี่อาเรนได้แบบโอ้โหโคตรเดือด
Monster Music Festival ค่ะ ขอดูสองมือไป จริงและอะไรก็ดูไม่มัน จะทำอะไรก็งั้นงั้นไม่เห็นมันน่าส นุก เบื่อเบื่อกำลังจะกลับไปนอนพอดีเธอเดินมาย้อนสอนจนทำให้ฉันสะดุด อุ๊ยโดนเลยโดนเลยยอมรับว่าโดนเธอทำเอาใจที่ยังยังมัน
ก็พยายามเล่นให้แบบมี feel แบบความเป็นฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีลูกขัดๆบ้างนิดหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาไม่กลับไปนอนเจอเธอแล้วใจมันร้อนร้อนตาโตจนแทบจะหลุดตะลึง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 ตึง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 
อ่ะอย่างลูกนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นอีกลูกที่ผมใช้บ่อยเหมือนกัน แล้วก็เห็นหลาย ๆ คนใช้ที่เป็นแนวลูกส่งสมัยใหม่ ลูกส่ง linear อะไรเงี้ยครับ มันก็คือขวาเริ่มจากขวาขวาซ้าย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเล่นเป็นพวกขวาซ้ายสลับคลิกขวาซ้ายคลิกคลิกอะไรเงี้ยครับสลับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นไม่ใช่แค่ขวาซ้ายคลิกขวาซ้ายคลิก ผมจะเล่นเป็นซ้ายขวาคลิกคลิกสลับด้วยอะไรแบบนี้นะครับให้เสียงมันมีความหลากหลายมากขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าแบบ เวลาที่เราตีมือสองเท้าหนึ่งเนี่ยเฮ้ยตีมือขวาซ้ายหรือว่าขวานำหรือซ้ายนำมันก็เหมือนกันเนี่ยมันไม่ต่างกันมันเสียงเหมือนกัน จริงมันไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ถ้าเราอยากให้เสียงมันเปลี่ยนเนี่ยเราต้องไขว้มือถูกป่ะถ้าเราตีเริ่มจากขวานำ แต่ถ้าเราตีซ้ายนำเนี่ยบางทีเสียงมันสามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วมันทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นนะครับ
ตาโตจนแทบจะหลุดตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง เธอทำให้ฉัน
ถ้าถ้าสังเกตดูจริงๆ แทบจะทั้งเพลงผมส่งลูกเดียวกันเลยคือเริ่มจากขวาขวาซ้ายนะครับ
เธอทำให้ฉันตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเธอทำให้ฉันจะกันตะลึง
มีการเปลี่ยน time นิดนึงให้มันมีความแบบ slow มีความเซ็กซี่ขึ้นมานะครับในท่อนท้าย
ตะลึงตะลึงตะลึง
โอเค ลองดูอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงเน้นสนุกเลยเพลงนี้ อยากมีแฟนแล้วนะครับ
สำหรับเพลงนี้นะ อยากเห็นทุกคนเต้นไปด้วยกันนะ Monster Music Festival ขอเสียงคนโสดหนึ่งที
ก็แบบเพลงนี้ผมโยกมันเลยแบบ เน้นเดือดเลยเพลงนี้ อ่าแล้วท่อนท้ายมันก็จะมี drop เป็น half time อีกรอบนะครับ
ก็คงดี อยากมีแฟน อยากมีแฟน
ตอนนี้เลย drop เป็น half time
อยากมีแฟน อยากมีแฟน
อ่าอย่างลูกเมื่อกี้น่าสนใจอีกลูกหนึ่ง
อยากมีแฟน
ลูกเมื่อกี้เป็นกรุ๊ปห้านะครับ เป็น flam คลิกขวาซ้ายคลิกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผมเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆ ซึ่งความแตกต่างของกรุ๊ปห้ากับพวกห้าพยางค์เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วมันต่างกันค่อนข้างเยอะมันคนละอย่างกันเลยนะ ไม่อยากให้เขาทุกคนเข้าใจผิดกัน ห้าพยางค์มันคือการเราเล่นห้าโน้ตในหนึ่งจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ส่วนกรุ๊ปห้าเนี่ยคือเราเล่นเป็น sixteen ธรรมดาหรือเราเล่นเป็นสามพยางค์ก็ได้ เราแค่เล่นโน้ตห้าตัววนซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยากมีแฟนอยากมีแฟนก็อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี ขอบคุณค่ะ
โอเค แล้วต่อไปก็น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นเพลง
ตัวเองว่าคนอย่างฉันไม่เป็นไร
ที่ผมก็ชอบมากอีกเพลงเหมือนกัน เพลงที่ดังสุดของพี่ส้มเลยนะคือเพลงรางวัลปลอบใจนะครับ
พยายามจะฝืนไม่มีน้ำ
เธอที่เริ่มมีอะไรน่าสนใจน่าจะเป็นท่อนฮุกหลังนะครับ
ตาเธอ
แล้วก็ท่อนแรป
Only you by my side ไม่นานเราก็จะหายเพราะเธอมีเขามาแทนข้างกายเวลาที่เธอก็ยังทำร้ายว่าทำสบายได้ไหมแต่ฉันไม่ต้องการเธอจะ
อ่า ท่อนนี้เป็นท่อนที่ได้ chop แล้วนะครับ ได้ส่งแล้ว
ให้บอกเธอไปว่าอะไรอย่าบอกว่า I don't give a เวลาที่เธอไม่ต้องมาทักกันเลยเพราะที่บอกนั้นพวกคนที่ฉันก็คงเป็นฉันเหมือนเคย
ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยนะ ก็คือแบบ แต่ละรอบที่ส่งตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันเลย ก็เน้น อะไรมันออกมาได้ก็ปล่อยให้มันออกมาแล้วเราฮิตให้ตรงพอนะครับ
คนที่ฉันก็คงเป็นฉันเหมือนเคยเธออยู่กับเขาคงดีฉันอยู่เธอนะคนดี
ก็เอ่อเป็นโชว์ที่สุดท้ายมันก็จบออกมาทุกอย่างด้วยดี แล้วผมก็ขอบคุณตัวเองมากๆที่เล่นออกมาได้ แล้วก็ขอบคุณทีเจที่ให้โอกาสไปตี ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมไปตีจริงๆนะครับ อยากบอกทุกคนว่าสำหรับใครที่มีงานอะไรที่ต้องไปเล่นอะไรเงี้ย ก็ทำเต็มที่ครับ แล้วจุดที่เราไปเล่นจริงเราไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เราสนุกไปกับเพลง ผลจะออกมาเป็นยังไง เราควบคุมมันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีเวลาซ้อมแล้วมันคือจุดเล่นจริงแล้ว ตรงนั้นเราสนุกไปกับเพลง แล้วก็ enjoy the moment คือสิ่งที่ผมว่าดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับผม กลับไปสู่ช่วงตอนที่ผมยังไม่ตัดผม เพราะอันนี้ผมตัดผมแล้วกลับมาอัดใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ขอขายของนิดนึง ถ้าใครที่สนใจเรียนกลองก็สามารถทักเข้ามาใน ไลน์ แอท Anon Preeya Drum ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีสอนทั้งออนไลน์ แล้วก็มีสอนทั้งแบบตัวต่อตัวนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ผมมีงานที่เพิ่งจัดไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปหน้า นั่นคืองาน Drum Shade นะครับ ที่ผมได้จัดขึ้นมาเป็นงานที่สนุกมาก เดี๋ยวจะมีคลิปคอยตามมานะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์ YouTube แล้วก็ ไอ จี Drum Shade Thailand ด้วยนะครับ ในนั้นผมก็จะลงเป็นคลิป Drum Shade ทั้งหมดเลยที่เราถ่ายกันเล่นกันในวันนั้น แล้วก็ใน ไอ จี ผมก็จะตัดไฮไลท์มาลงนะครับ แล้วเร็วๆนี้ผมก็จะมีคอร์สออนไลน์แบบซื้อได้เลย เป็นแบบเป็นวิดีโอสอนขั้นตอน step by step ให้ทุกคนดูว่าการตี chop หรือว่าการฝึกโซโล่เนี่ยมันต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ อาจจะมีคนมาช่วยสอนด้วยเป็นแขกรับเชิญ เป็นคอร์สหลายๆอันเลย ก็รอติดตามชมนะครับผม ก็สำหรับใครที่ดูมาจนถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ